นะคะสำหรับรอบ สี่โมงตรงนะคะ ใครที่สนใจอยากดูโชว์เต้นจากพวกเราอีกเราจะมีอีกหนึ่งรอบนะคะ ก็คือรอบของ หกโมงเย็นนะคะ อย่าเพิ่งรีบไปไหนนะคะ เรามีโชว์สุดพิเศษมากกว่านี้อีกตอนรอบ หกโมงเย็นค่ะ อ่ะ ทีนี้สำหรับโชว์ต่อไป จะเป็นโชว์ที่เราอยากจะโชว์ความเป็นดิสโก้มากขึ้น อ่า ดิสโก้แบบไหนแต่งตัวกันมาขนาดนี้แล้วนะคะ ยุคดิสโก้นี่จะต้องมีความเลื่อมเลื่อม เลื่อมเลื่อมใช่ไหมคะคุณแม่ อ่า เลื่อมเลื่อม อ๋อไม่ทันอ๋อคุณแม่ทันหนูขอโทษจริงๆค่ะ โอเค หนู ถามพี่คนก็ได้ไหมโอเค อ่ะ พวกเรา Gen Alpha ลืมไปลืมไปนะคะ โอเค อ่ะ น้องๆ พร้อมขนาดนี้คุณครูเพลงไหมอ่ะ ดึงไว้ให้น้องๆ รู้สึกเมื่อยขาไปเปล่าๆ พร้อมไหมคะ พร้อมนะ ไปกันเลย Let's go. Hey. Hey. Let's go. Oh. Hey. Hey. โอ้โห ทำไมมันดูแข็งแรงจังเลยอะคะ อ่ะ